สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องถังซับจางเที่ยวทั่วแคว้นแดนอีสานลาวนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็อยู่แถวบริเวณ อ่างเก็บน้ำหนองญาตินะครับ ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากตัวเมืองนครพนมเท่าไหร่นักนะครับ ใกล้ๆนี่ก็จะเป็น พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำนะครับ นครพนม และผมจะบอกว่าที่หนองญาตินะครับ เป็นแหล่งตากอากาศ แบบว่าแหล่งท่องเที่ยวสงบร่มเย็นมีร่มไม้เยอะแยะมากมายเลยครับ แต่ถ้าว่าผู้คนไม่ค่อยกลับสนใจที่จะมาเที่ยวที่นี่สักเท่าไหร่นะครับ ส่วนมากใครมานครพนมก็จะไปที่ถนนริมโขงกันทั้งนั้นเลย โอเคครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ ผมก็จะพามาเที่ยวชมบริเวณอ่างเก็บน้ำหนองญาตินะครับ บรรยากาศบริเวณรอบๆจะเป็นยังไงครับ เดี๋ยวไปดูคลิปนี้กันเลยครับผม
ผมก็จะเริ่มเดินทางจาก เส้นกลางเมืองนครพนมนะครับ ข้างหลังผมก็จะเป็น ลานพญานาคนะครับ การเดินทางก็ง่ายๆนะครับ ก็เดินทางไปตามถนนเส้นผ่ากลางเมืองนี่แหละครับ ตอนนี้ผมก็ยังอยู่เส้นกลางเมืองนครพนมนะครับ ผม ก็ถ้าตรงไปตลอดนะครับ ก็จะไปถึงจังหวัดสกลนครเลยนะครับ ผมก็เพิ่งได้ย้ายมาทำงานที่นครพนมนะครับ ก็ ไม่ได้ลงคลิป มา สัปดาห์สองสัปดาห์แล้วมั้ง ทันไฟเขียวไหมนะไม่ทัน <laughs> พอเห็นป้ายแมคโครนะครับ ก็ตีไฟเลี้ยวซ้ายเลยนะ เพราะว่าเดี๋ยวอีกนิดนึงเราก็จะเลี้ยวแล้วครับ ป้ายแมคโครป้ายปั๊มคานเทคเนี่ย วันนี้เส้นทางเข้าหนองญาติผมก็จะพาลุย ทางฝนนิดๆหน่อยๆนะครับนี่ ป้าก็อยู่วัด ข้างวัดภูเขาทองนะครับนี่ทางเข้า ข้างวัดภูเขาทองเลย หรือ เป็นทางเดียวกันกับโฮจิมินห์ซิตี้นะครับ โฮจิมินห์อนุสรณ์สถานนะ โอ้พูดไปเรื่อยเลย มาเข้ามาแล้วสวยมากนะครับถนน ถนนเส้นนี้ เขียวมากเลยครับ ถ้าถึงแยกข้างหน้านะครับเลี้ยวขวาไปก็เป็นอนุสรณ์สถานโฮจิมินห์นะครับพิพิธภัณฑ์ประธานโฮจิมินห์นะพูดผิด <laughs> นี่ เอาละครับพอมาถึงแยกนี้นะครับจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาก็ได้นะ เดี๋ยวผมพาเลี้ยวซ้ายดูก่อนนะ พาขี่วนรอบก่อน อันนี้คือรั้วที่ว่าการอำเภอเมืองนครพนมนะครับ ลืมไปว่าลืมไปว่าเดี๋ยวพาขี่ชิดริมน้ำดีกว่านะ โทษทีครับอ่ะ เริ่มเริ่มใหม่เริ่มใหม่ โอเคตอนนี้ก็กลับมาสู่หน้าที่ว่าการอำเภอเมืองนครพนมนะครับ เนี่ยขี่ตรงไปนี่แหละก็จะถึงแล้วหนองญาติ
อ่างเก็บน้ำหนองญาติตั้งอยู่ที่ตำบลหนองญาติ อำเภอเมือง จังหวัดนครพนม มีเนื้อที่ สามพันสองร้อยแปดสิบสี่ ไร่ หนึ่งงาน สิบเอ็ด ตารางวา บริเวณอ่างเก็บน้ำ โซนด้านถนนโยธาธิการฝั่งบ้านดงโชคหมู่หนึ่ง ตำบลหนองญาติ ได้เกิดจุดเช็คอินแห่งใหม่ที่น่าสนใจคือ จุดชมควายไทยนับร้อยตัวเลยครับ แล้วก็ ควายไทยที่ว่านี่ก็อยู่ท่ามกลางเกาะกลางน้ำแห่งอ่างเก็บน้ำที่นี้นี่เอง ซึ่งในวันนี้นะครับผมตั้งใจจะเดินทางไปยังเกาะกลางน้ำที่ว่านั้น โอเคครับ ผมจะเดินทางสำเร็จตามที่ตั้งเป้าไว้หรือไม่มาดูกันเลยครับ
เดี๋ยวเปลี่ยนโหมดการขับขี่สักหน่อยนะครับ เอาโหมดอะไรดีนะ อ่ะออฟโรดแล้วกัน ออฟโรดเบาๆนะครับ เออแต่ว่าพื้นมันก็แข็งอยู่นะ รถคันนี้ผมเอาไปลุยทรายนะครับก็คือเอาไปลงเออ ไปลงหาดทรายท้ายเมืองนครพนมแล้วนะครับ ก็ล้อเกือบจมนะครับทรายมันแบบว่ามัน ยังไงล่ะ ทรายมัน ต้องตะกุยอะครับ แต่นี้คู่ทางสบายนะ โอ้ ทางดินแบบว่าดินอัดแน่นนะครับ ก็มาง่ายๆนะ ก็มีหลุมบ้างนะครับ เล็กๆน้อยๆ เฮ้ย ทางดีอยู่นะเนี่ย ไม่ขี้ริ้วขี้เหร่เลยนะครับ แต่ถามว่าเรียบไหมก็ไม่ค่อยเรียบนะครับ ก็เป็นตะปุ่มตะป่ำอยู่นะ เนี่ย เป็นตะปุ่มตะป่ำอย่างนี้อยู่นะครับ ถ้าหน้าฝนก็ถนนน่าจะเละนะ แต่ตอนนี้หน้าแล้งครับ นึกว่าจะเป็นทรายต้องตะกุยสักหน่อยนะ ไม่ใช่เลย โอ้โห ต้นไม้ อ้าว ไม่ใช่ ใช่ปะ เหมือนจะไม่ใช่ อู้อู้อู้ ก็เป็นลูกคลื่นนะครับ อุ๊บอุ๊บอืม น่าช่วงล่างดีจังเลย มาง่ายๆครับ เดินทางมาง่ายๆ ไม่ใกล้ไม่ไกลตัวเมืองนี่เอง ใช่ไหมวะ ไม่ใช่ ก็น่าจะมีรถผ่านมาไปมาบ่อยอยู่นะครับ เนี่ย มีหลายเส้นทางเลยนะ ย้อนกลับเส้นทางเดิมนะครับ หาทางลงไม่เจอเลย ก็สรุปว่าผมหาทางลงสนามหญ้าโล่งๆไม่เจอนะครับ เดี๋ยวผมจะไปอีกทางนึงนะครับ นี่เราเข้ามาทางนี้นะครับ นี่ เมื่อกี้เราเลี้ยวซ้ายนะ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวขวาไปดูนะครับ โหมดการขับขี่ผมว่าเอาธรรมดานี่แหละ โหมดทัวร์ธรรมดาเลย เพราะว่าทางมันก็เป็นทางดินปกตินะ รถอะไรมันก็มาได้แหละ สกูตเตอร์ก็ยังมาได้นะ ทีแม็กก็ยังมาได้ป๊อสีน้ำแบบ แจ่มมากเลยนะ สีน้ำแบบโคตรแจ่มเลยนะครับ โอ้โห สวยสดงดงาม ตรงนี้ทางไหนเนาะ เอ๊ะ อาคารอะไร มีอาคารด้วยเหรอแถวนี้ น่าจะมาผิด น่าจะเป็นสถานที่ราชการนะตรงนี้ โอเคครับ เดี๋ยว <laughs> ลองเลี้ยวซ้ายออกดูนะ ตรงนี้ก็จะใกล้กับพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำนครพนมนะครับ นะเหมือนมีเส้นทางเลียบอยู่นะ เดี๋ยวกำลังหาทางลงอยู่นะครับ ทางลาดยางแต่ว่าคนน่าจะไม่ค่อยเที่ยวกันเนาะ เส้นนี้ ลงได้ไหมเอ่ยไม่ได้ เหมือนทางคนไม่ค่อยเที่ยวเนาะ <laughs> เออไม่เหมือนแหละมันใช่เลย <laughs> ทางคนไม่ค่อยเที่ยวนะครับอ๋อเป็นทางเดินนะ อันนี้ก็ยังเออ เป็นทางรถผ่านอยู่นะมีร่องรอยล้อรถ ผ่านไปผ่านมาอยู่นะครับ ซึ่งถนนเส้นนี้ก็จะ เลียบไปกับ อ่างเก็บน้ำหนองญาตินะ อืมเป็นเส้นทางเล็กๆเปลี่ยวๆนะครับรถใหญ่น่าจะไปยาก โอเคครับพอหอมปากหอมคอเนาะ ประมาณนี้ก่อน ถ้าใครสนใจก็ลองแวะมาดูนะครับ แต่สีน้ำสวยดีนะ
บริเวณจุดนี้นะครับก็ใกล้กับพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำจืดหนองญาติครับ ซึ่งบางจุดก็สีน้ำก็จะขุ่นนะครับ แต่ทว่าบางบริเวณก็จะสีฟ้าใสแบบนี้เลยครับ
โอเคครับตอนนี้ผมก็กลับมาสู่ บริเวณอาคารที่ ลุยทางดินแล้วโผล่มาเจอนะครับเมื่อกี้ เดี๋ยวหาทางออกถนนใหญ่ดีกว่านะครับ โอ้ตรงนี้อะไรเนาะ โอ้โห มุมสวยมากเลย
หากข้ามสะพานนี้ไปก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำจืดหนองญาติครับ และสะพานนี้ก็วิวสวยไม่น้อยเลยนะครับ คนก็ เดาว่า ไม่น่าจะรู้จักที่นี่กันสักเท่าไหร่ครับ ในวันที่ผมไปนี่ ก็คือมีผมแค่คนเดียวครับที่ยืนชมวิวอยู่ณสะพานแห่งนี้ แต่ก็อาจเป็นเพราะว่า เป็นเวลาใกล้เที่ยง แล้วอากาศร้อนด้วยนะครับ หากถึงเวลาตอนเย็นนะครับ คนก็อาจทยอยมาออกกำลังกายในที่นี้ก็เป็นได้ครับ
โอเคครับก็ได้เวลาเดินทางกันต่อนะครับ เดี๋ยวจะพาขับวนไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ สวยนะ เย็นๆน่าจะ แวะมาถ่ายรูปได้เลยแหละ บริเวณนี้นะ ตอนนี้ก็ เวลา สิบเอ็ดโมงสามสิบสี่นาที โอเคครับ ถ้าเลี้ยวขวาไปนะครับ ขวามือก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำนะครับ แต่ว่า เดี๋ยวเรามาดูบริเวณ รอบนอกของอ่างเก็บน้ำหนองญาติกันต่อนะครับ เราจะออกกันตรงนี้แหละ จะไม่กลับไปทางถนนใหญ่หรอกนะ โอเคครับ เราก็มองเห็น อ่างเก็บน้ำหนองญาติอีกครั้งหนึ่งแล้วครับ นี่ก็จะมีถนนเลียบไปเรื่อยๆเลยนะ แต่ว่าผมจะลองวิ่งทาง ฝุ่นดูนะ จะลองวิ่งทางฝุ่นดู เห็นไหมก็มีคน ป่าปลายนะครับ ที่ว่าจับจองที่พักอย่างเงี้ย จับจองที่ปิกนิกนะ ก็มีอยู่ เมื่อกี้ไม่รู้ไปรบกวนเขาหรือเปล่านะ นี่ นี่มี เลี้ยงวัวเลี้ยงควายนะ โอเค เห็นไหมครับนี่ นี่คือบริเวณหนึ่งนะครับ เดี๋ยวไปดูอีกบริเวณอื่นๆนะครับผม เห็นสันดอนนะครับนะ ไม่รู้ว่ามันจะเดินทางเข้าไปได้ไหมนะ ดูดิ แบบสวยเลยอ่ะ นะครับ เดี๋ยวผมจะลองหาทางดูนะ ต้องบันทึกวิดีโอไว้หน่อย นี่ครับ โคตรสวยเลย ผมจะหาทาง เอามอไซค์เข้านะครับ ไม่รู้ว่าจะเข้าได้หรือเปล่านะ ดินแข็งนะครับ ดินแข็งแต่ว่ามันจะเป็นคล้ายๆรอยเท้าสัตว์ รอยเท้าวัวควายครับ ที่มันเดินอยู่ มันไม่ได้เรียบนะครับ แต่ว่าดินอัดแน่นนะ ไม่ได้เป็นทรายเป็นขุย เฮ้ยชึบหมอบหน่อยนะ โอเคครับ ก็เจอบริเวณทางลงแล้ว แต่ว่าจะลงได้ไหมนะ เดี๋ยว ต้องเดินไปดูนะครับ เหมือนจะมีน้ำขั้นกลางนะครับ ลงไม่ได้อะเหมือนมีน้ำขั้นกลางเลยนะครับ แม่น่าเสียดายนะ หาทางลงไปกลางเกาะเกาะกลางไม่ได้เลย โอ้ดูดิ มันมีน้ำล้อมรอบตลอดเลยนะครับ เห็นไหมมันจะเป็นทุ่งหญ้ากว้างๆตรงกลาง โคตรเสียดายเลยนะ เสียดายอยู่เหมือนกันนะครับ ไม่รู้จะลงอีท่าไหน โอ้แบบโล่งๆเลยนะตรงกลาง อันนี้ก็จะเป็นแยก บ้านดงโชคนะครับ สักหน่อยก็จะถึงที่ว่าการอำเภอเมืองนครพนมอีกแล้ว เนี่ยกำลังจะบรรจบแล้วนะครับตอนนี้ โอเคครับ ก่อนที่จะบรรจบครบรอบที่ว่าการอำเภอเมืองนครพนมนะครับ เดี๋ยว ขอลง ไปดูใกล้ๆชิดสักแป๊บหนึ่งนะครับ วันนี้ก็มีลมเอื่อยๆนะ มีลมเอื่อยๆดูใบไม้สิ เห็นไหม ลมพัดเอื่อยๆเลย โอเค ผมว่าจะ จอดแวะพักตรงนี้แหละ
และแล้วก็มาถึงช่วงสุดท้ายของคลิปแล้วนะครับ ข้างหลังผมก็เป็นอีกบริเวณหนึ่งของ อ่างเก็บน้ำหนองญาตินะครับ ซึ่งก็อยู่บริเวณด้านหลังอำเภอเมืองเด๊ะๆเลยครับผม นี่ครับ ส่วนเกาะกลางน้ำนะครับ ที่มีบริเวณใหญ่ๆเลยนี่ ต้องขออภัยด้วยผมไม่สามารถหาทางที่จะลงไปได้นะครับ เนื่องจากว่า น้ำมันล้อมรอบทางไปหมดเลยครับ ต้องอาจจะว่ายน้ำหรือไม่ก็ต้องเดินลงน้ำไปนะครับ ซึ่ง ก็ ผมไม่กล้าเอารถใหญ่ๆขนาดนี้ลงน้ำหรอกนะครับ
ต่อให้ลงไปเกาะกลางน้ำไม่ได้ก็ไม่เห็นเป็นไรครับ ขอแค่ได้ชมวิวสวยๆจากฝั่งก็พอใจแล้วล่ะครับ สำหรับผมนะครับที่นี่ก็เหมือนสนามซ้อมขี่มอเตอร์ไซค์ทางฝุ่นครับผม เพราะว่ามีทางแบบนี้นี่เยอะแยะมากมายเลยครับ ก็สุดท้ายนี้นะครับ ขอปิดท้ายด้วยบรรยากาศการขี่มอเตอร์ไซค์ทางฝุ่นของที่นี่ละกันครับผม ซึ่งหากคลิปนี้นะครับผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วย ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ